โอ้งามแต่
เฮ้ยแม่ต้องเข้าไปเบิ่งไกลๆมาจะ
อดซ้อนอดซ้อน
แม่เอ้ย เออ
อดซ้อน
พี่น้องมึงพี่เมียแล้วมาอ่อนซ่อนเด็ก
เออ อันลูก เอออดซ้อน
พระเอกนางเอก
เดี๋ยวเราสอนหมอลำ
ซ้อนอดซ้อน
เราว่าเราบ่ได้รับได้นอนย้อนมาเบิ่ง
เอ อเมื่อไรกับเบิง
แม่หูจักกันอันนั้นบ่
อันไหน
ไอ้ปอนไหมอยากจำได้ไหมปอนจิตที่ใจคุณค่ะ
อุ้ยจักบ่ล่ะแม่อุ้ยจักก่อนสิใช่บ่
อันผู้ใดเอาลูกให้เพิ่นน่ะนะนี่น่ะลูกเลี้ยงลูกสองตู่เพิ่นแลนหยอกของเล่น
โอ้ ย
ลูกสาวเพิ่น
พุ่นน่ะ
เอา
พี่เอ้ยแม่เราถามผู้ใดเลี้ยงลูกให้เธอ
เออบ้านเนียน แม่บ้านแม่บ้านเลี้ยงลูกให้เรา ซื้อวางไหนเดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อนเด้อ
อันไหนอีกแม่ผู้ใดอีก
แม่แม่จำผู้ใดได้อีก
ผู้ใดอีก
ที่ว่าแล้วเอาขนมไปแจกเด็กน้อยที่พุทธเกษมแหม
แม่หนังเนาะมาเนี่ย
เออ ผู้ใดเนาะบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขึ้นก่อน
ผู้ใดเนาะแม่บัดนี้
ซื้อว่าหยังเนาะ
ไอ้เจมบอล
เจมส์บอนด์บ่
อ้าว
ว้า
ใช่ล่ะเจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์ออกมาหาแม่เนี่ย
เจมส์บอนด์ใช่ล่ะเจมส์บอนด์มาหาแม่กันน
แม่กันนะ
เอาขนมไปแจกโอ้ย
ะ
แม่
เออ
แม่โอจักนางอีกตายที่ว่านั่นบอนั่นหมอลำไอดอน
แม่อดซ่อนแล้ว อุ้ยเอา
โอ้โหจะไปตายมามือนี้ได้นี่
เสียงดีแค่อย่างเห็นอยู่แม่เบิ่งว่างหันเบิ่งเขาก็แล้วมึงจะบ่ได้เบิ่งเสียง
เฮ้ยโอ้ตายตอนสดมาหันเออ
ไปเบิ่งแม่เป็นไหน
แม่น
เบื้องแล้วก็ตอกมาตี
งาน
นั่นเนี่ยคุณเอาเครื่องมาแล้วเนี่ยหมอลำ
เอา แม่
แม่น
ไอดอนนั่น
แม่หุยจักเบอร์สุฟันแม่หุยจักหนูมานี่
ผู้จัก
ผู้ใดล่ะบัด
อันนี้แม่น
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะแม่มันคึด
เดี๋ยวกันเด้อ
ผู้ใดล่ะ
แม่
แม่คือเมื่อคืนคักแก
อืมใส่ชุดสีม่วงแห้งขึ้นนี่
เออ
เออแม่แดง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  อันนี้แม่แดง แม่แดง อันแม่พุ่นแม่แม่น
แม่แม่ไหน
แม่เพ่นแม่มาคือเฮ็ดแต่ยังเพิ่นอันนั้นแม่
ยังมันยังมันเบะปาก
เออ
ว้า
เลย
บ่ได้มาเบียเป็นคักแท้เออเอ้ยพวกให้เนาะ
เออ
เฮ็ดบ่เป็นแม่
เออ
นั่นแหม่ผู้พุ่นแม่ถ้ามาเฮ็ดเป็นยามเพิ่น้
เอ ยแม่เป็นตาแข็งแรงเนาะ
เตะ คักเด้แม่นะโอ้
ที่แม่สมพรเจ้าอั่นแข็งแรงนี่เนาะเจ้าหาวที่ให้ เจ้าซื่นที่ให้
ใส่เกม
แม่หูจัก
แม่
บอล
มุงเพชรว่าแม่
เจมส์บอนด์มาหาแม่เนี่ยลูก
อันมือไหนจะไปแจกขนม ลูกศิษย์ไทยล่ะ
ว้า
ก็ขน่อยขาแม่น่ะว่าน้ำมันลูกนะ
เอ้ย
เออ
บ่แม่นเราเคยไปอัน
ไปใส่แม่
โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ผมแม่ คนละคนละคนละคน
แล้วคนละคน
ผู้ใด
ของผู้นั้นแม่นั่น
ไผ
แล้วแฟนอยู่ระเบียบแหม่แล้วเป็นเป็น
หลับบอเต็มตา
อัน
ผู้ใดล่ะ
แล้วไปอยู่อันซื้อว่าอังใดซื้อว่าใส่ชุดสีเขียวหัวเป็ดแหม
ผู้ใด
หัวเป็ด
ไปอยื่นระเบียบ
อยู่ระเบียบ
เออแล้วไปยื่นระเบียบ
อยู่ระเบียบ
ตอนนี้บอกครับแม่
จ้าปัจจุบัน
พระเอกนางเอกครับ
บ่แม่นเอกดอก
ว่ามันเอก
เว้น
ใส่เกมบอลนี่ใส่
เจมส์บอลอ๋อ
เจมส์บอลมาหาแม่เนี่ยเจมส์บอลเสนอ
โอ้ยเตรียมบอลเป็นไหนยายอีเอิ้นไอ้ายมาหาแม่ทำไมเร็วๆแม่เราอยากเห็นเนี่ย
เออ เจ้าอย่าอ่านแต่เจ้ารูปรออะไรเด้
เออโอ้
อ พอที่ยืมไปใส่จักมือเด้
สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ยอีแม่เราติดตามหมอลำใจกันลอยติดตาม
แม่เหลือมใจไหมนะแม่
ว้า
พระเอกนางเอก
ป้าดคือรอแท้
เออ
ผู้ใดได้เป็นเจ้าของคือสิป้าดปาดขึ้นสวรรค์เลยนี่
เอา แม่กระไดแต่แน่มันอยาพ้นอันนี้เจ้าของเพิ่นกระได
กะจังแม่เข้าใจอยู่แม่ก็ยังว่าเพิ่นปาดได้ขึ้นสวรรค์เลย
เออปาดปาดได้ขึ้นสวรรค์พะนันเนี่ย
อันเดียวเบิ่งเจ้าคือวาสนาดีแดดได้ผู้ดีหูผู้งามเถอะ
เออ เออ
เลือดหลายเนาะอื้อผู้เจ้าก็กินข้าวธรรมดาผู้เจ้าคือผู้งามลืนบ้านเพิ่นเจ้ามีของดีหยัง
กินปลาแดกบองแม่กินปลาแดกบอง
เสียอยู่เสียอยู่ประเด็นของที่
เออ มีหลักฐานเลยเบื่อหนูมีหลักฐานเลย เป็นกับหมอเตีย <laughs> แม่ป๊อปไปไหว้พาน้ำกันปลา
จ้าจ้าไปไปไปเอ้ยนั่นแหละ.